สวัสดีครับ สอนสูตรโรนินฆ่าไม่ตายนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ดูว่าเกิด price action อะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ price action ครับ หนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดครับ เกิด price action แท่งเขียวคือกินแท่งแดงนะครับ ก่อนหน้านะครับ แต่ว่าราคาต้องขึ้นไปนะครับ ตามที่วิเคราะห์ไว้นะครับ ตามที่คิดไว้ครับ ความน่าจะเป็นนะครับ แล้วสองเส้น trend line ครับ มีเส้น trend line เป็นขาขึ้นครับ สองเส้น trend line ขาขึ้น แล้วก็ อี เอ็ม เอ ก็เป็นขาขึ้นครับ เส้นสีฟ้า สองครับ แล้วดู volume นะครับ volume volume จัดว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่หลอกนะ มีการซื้อสายขายกันจริงๆนะครับ สามครับ เข้าครบสามองค์ประกอบครับ แล้วดู อยู่เหนือเส้น แนวรับแนวต้านเดิมครับ ที่สี่ครับ นี่ครับ เส้นสีเหลืองครับ หนึ่งแปด ห้าเก้านะครับ อยู่เหนือเส้นเขียวทะลุขึ้นไปแท่งแดง เออเส้นแท่งเขียวทะลุขึ้นไป เอาไปว่าตามได้ เราลองมาดูลุ้นในคลิปว่าจะถึงเป้าหมาย ที่หนึ่งแปดหกเจ็ดหรือเปล่านะครับ ลองดูครับ ตามสูตรครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ โอ้โห อี พี สองของเรา ดูครับ อี พี แรกเราก็จัดการแตกไปนะครับ <laughs> เสียไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ เราดูคลิปที่สองครับ ราคาเริ่มปีนขึ้นไปครับ ตอนนี้เราถือขาบายทองนะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มมาเจ็ดเหรียญแล้วครับ โฆษณานิดหน่อยครับ โรนินครับ เทรดสั้นทองคำครับ โอเคครับ ไปต่อครับ สองเหรียญครับ พุ่งไป พุ่งขึ้นไปต่อ ต่อไปเรื่อยๆครับ ดูเช็ค time frame ชั่วโมง time frame วันครับผม โอเคครับ ปีนราคาขึ้นไปถึงยอดได้หรือเปล่าครับ ติดตามชมเลยนะครับ ไปไปเรื่อยๆครับ ไปไปไปครับ โอ้โห ทำราคาครับ ตอนนี้ก็ทำราคานิ่งๆอยู่นะครับ อยู่ที่สิบเหรียญครับ สิบเอ็ดแล้วครับ ถึงเวลาพุ่งหรือเปล่าครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นาทีครับ พุ่งขึ้นไปแล้วครับ ราคา ทำราคาขึ้นไปแล้วครับ ทำราคาขึ้นไป สิบแปดเหรียญ ยี่สิบเหรียญ แตกไปแล้วครับ